ข่าวดีถึงพี่น้องชาวนา ชาวสวน ชาวไร่ ผลิตภัณฑ์ดีไฟอมิโนสาลายเขียวชนิดน้ำสูตรเข้มข้น ได้เปิดตัวออกมาแล้วดีไฟอมิโนสาลายเขียวชนิดน้ำสูตรเข้มข้นสำหรับบำรุงต้นพืช เหมาะกับการใช้บำรุงต้นพืชทุกชนิดทั้งพืชไร่และนาข้าว ไม้ดอก ไม้ประดับ ไม้ยืนต้น และสวนผลไม้ทุกชนิดรวมถึงพืชผักสวนครัว พืชตระกูลถั่ว ทุกชนิดช่วยให้พืชโตเร็วแข็งแรง ทนต่อทุกสภาพอากาศ ช่วยให้พืชแตกตาขยายกิ่งก้าน ติดดอกออกผลได้เต็มที่ทำให้ขั้วดอกเหนียวไม่ร่วงหล่นง่าย ช่วยเพิ่มแป้ง เพิ่มน้ำตาล เพิ่มน้ำหนักให้กับผลผลิตพิชิตความอุดมสมบูรณ์ของต้นพืชเพิ่มผลผลิตด้วยดีไฟอมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำปลอดภัย ไม่มีสารพิษตกค้าง ไม่ใช่สารเคมี จัดจำหน่ายโดยเกษตรฟ้าไทย มีจำหน่ายแล้วกับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือติดต่อสอบถามรายละเอียดโทร ศูนย์ หก สอง สี่ หนึ่ง สี่ หก หก แปด หก ผลิตภัณฑ์ดีไฟอมิโนสาหร่ายเขียวชนิดน้ำจัดจำหน่ายโดยเกษตรฟ้าไทย เคียงข้างอยู่คู่เกษตรกรไทย